สวัสดีครับเซียนจ่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเซียน
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใจค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
เมื่อนี้กับพา FC ทุกท่านนะครับ มาอยู่กับเซียนจ่อยสายทหารนะครับ
ครับ
อันเป็นไงมาเขาคักแน่แต่เรียกเข้างวดเบิ่งหนึง
โอ้เข้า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 
เข้าคักแน่แต่เอาโซ่โซ่เนี่ยโซ่เนี่ยโซ่ดีนี่
เนาะนี่เห็นบ่
พูดนะตรงๆไม่ต้องกลับ
ฮะ
งวด
ตรงๆครับ
บอกแล้วเลขวิ่งมันมาสามตัวนี่ครับแล้วก็เฮาก็มาจับคู่ให้เด้แต่คู่ 05 09 59แม่นเด้
ครับ เน้นไปที่09 05ครับ59 เนาะ
เออนี่ล่ะก็เลยเข้าตัวนี้มันก็ลงไปลงล่าง
ครับผม เอากับว่าได้บอกว่าบนหรือล่างนี่เนาะ
แม่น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 
ว่าหมายมัน กับผู้ซื้อกับเขาเจ้าก็ซื้ออยู่แล้วล่ะบนแน่ล่างน้ำเขาเจ้าก็นั่นอยู่แล้วล่ะพอแล้วก็ได้
ครับ ครับแม่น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 
แต่ว่า วันนี้ได้มาไปบัดไอ้
ได้มาแล้ว
ฮะ
เลขมันเป็นเลขฝันแต่ว่าเลขทั้งสายทั้งคนเขาจะบ่ทันได้มี
เฮ้ย สายทหารนี่
บ่ทันได้มาบ่ทันได้มา
โอ้ยังบ่ส่งมา
บ่ยังบ่บอกแต่ว่าฝันนี่ฝันเราเมื่อคืนนี่
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่โอ้เห็นว่าฝันต่องวดตัวนี่
ฝันต่องวด
โอ
ฝันว่าเป็นก็ยังเห็นเป็นงูใหญ่มาหานี่ละ
้ ครับ
แล้วที่ว่า มันฝันมาบอกเลขพร้อมดิ
งูใหญ่มาหา ไปในฝันนี่ไปพ่อในลักษณะใดบ้างเอาลองมาดู
โอ้เป็นงูใหญ่มาหา มาแล้วมันมาบอกเลข ก็จังว่าบอกเลขก็ยังเป็น973ประมาณนี้ล่ะ
บอกเลข
แม่น
บอกเป็นโตบอกหรือมาเขียนไหนคือจังไหน
บอกเป็นตัวนี่แล้ว
บอกเป็นโตเลย
พูด
เฮ้ย
เป็นงูมาแล้วก็มา ก็จังเป็นคนเป็นผู้สาวงามๆมานี่ล่ะ
ที่แรกเป็นงูก่อน โอ้ยมันสิแม่นพญานาคบ่ เราเพิ่นฝันเนาะเราเพิ่นฝัน
เราฝันก็แล้วแต่มันสิเป็นคืออย่างไรเนาะ
ฝันลางคนเขาเจ้าเชื่อว่าเป็นพญานาคนี่
ทางสายทหารบ้านมา แต่ว่าเอาเลขฝันไปซะก่อนเลขสายด้านนี้ต้องอีกเทื่อนึง
เบิ่งก่อนจักสิมื้อใดบ่
แม่น
เดี๋ยวได้ให้มื้อใดก็อย่าลืมโทรบอกน้องเด้อเด้อเด้อ
แม่น ได้ ได้เมื่อใดเฮาก็สิมาบอก FC ทุกท่านเลยเนาะ
อื
เพราะว่าผู้ที่ตามเขาเจ้าก็หลายคนนี่มันว่ามาถามตั้งแต่สิ่งเลขงวดตั้งแต่งวดก่อน8ก็วิ่ง8กับเขาอันนี้งวดนี้ก็มาแห่งเขาจับคู่ให้แห่งเขา 09งวดนี้สองงวดแล้วนี่ก็ได้ลอตเตอรี่ว่าหลายดอกนี่ได้ลอตเตอรี่2ใบ
ม ครับ จับคู่แฮงเข่าครับ โอ้ได้สองใบโอ้ยเสียดายเด้เนาะ
09 09ซื้อ09 05นี่ละแล้วก็ได้09 2ใบลอตเตอรี่
09 05ที่
แต่งวดเมื่อกี้นี่แต่ว่างวดนี้นี่ งวดนี้นี่ได้มาแล้วล่ะ เป็น 973 ประมาณนี้ล่ะ 973 เลขฝัน
แต่ว่าเป็นเลขฝันเนาะแต่ว่าเป็นเลขฝัน
เลขฝัน เลขฝัน
แต่ว่ามั่นใจบ่ ส่วนมากเคยฝันแล้ว
โอ้ย
ฝันต่องวดที่เคยเข้าบ่
เข้าตัว
เข้า
เข้า เข้า เข้า
โอ้ เอาจังซี่ เลขฝันนี่เฮาก็ไปเบิ่งกับสายทหารว่าสิมาตัวใด
แม่น
คันเข้าทางเฮานี่แม่นจัดเลยดิ
จัดแล้วเลขสามตัว
นะ คันแม่น แม่นมาเข้าทางฝันเฮานี่แม่นเลยดิ
แม่น
973 ที่มีโอกาสเป็นไปได้ที่อ้าย มีโอกาสเป็นไปได้อยู่
เป็นไปได้อยู่
เนาะ แต่โดยส่วนมากนี่เคยฝันเห็นพญานาคเที่ยบ่
โอ้ โดนๆ ฝันนี่ บ่ใครฝันนี่
โดนๆ เคยฝันหมายถึงไง
พวกเป็นงูเป็นหยัง ถ้าฝันเป็นงูส่วนมากมันสิเป็น มีเป็นเกล็ด มีเกล็ดล่ะ
โอ้
มีเกล็ด ถ้าฝันเห็นงูนี่มันสิมีเกล็ด
เกล็ดเนาะ โอ้ เป็นงูแล้วว่าเป็นพญานาค พญานาคก็สิตีเป็นเก้าจะบอกเฮ้ยยังไง
ตั้งแต่ผู้
แต่ว่าที่แน่ๆ เพิ่นบอก
เพิ่นบอก ก็จังว่า 973 ประมาณนี้ ก็จังหูแว่วบ่เฮ้ยหยังซะเด้ มาบอกเลขบ่ คือว่าจั่งซี้ล่ะ อีนางนั่นก็ได้ โอ้ ผู้งาม
ครับ
ผู้งาม ผู้งาม
เป็นแม่ญิง
เป็นแม่ญิง แต่ว่างูนี่เขียวเหงาเหงานี่
โอ้ย บัญญามาบอกบ่เนาะ ยาสีปทุมมาบอกบ่เนาะ บาดนี้มันก็บ่แน่ที่เราอะไรก็ได้เนาะ
โอ้ย บ่แน่
คนสิมีโชค ดวงกำลังดีเด้
ดวงกำลังขึ้นว่าสอง เลขเข้าสองงวดแล้วนี่
นั่น
ออก 8 มันก็มาเข้างวดนี้แฮงจับคู่เก่งเต็งเลยนี่ 09 งวดวันที่ 2
ครับผม
ให้เท่านี้ดิ งวดเมื่อกี้นี่
เอาแม่นตัวให้มาตอนนี้ก็
ให้เท่านี้
ก็คือความหมายก็บ่ให้อีกเลย ให้เท่านั้น
ก็แม่นเท่านั้น แล้วก็เอฟซีผู้ใดได้เพิ่นก็ได้ไป
เข้าเลย
เพิ่นเอาไปเข้ากับเลขเพิ่นมันก็ได้ เห็นบ่ล่ะ
ครับผม
งวดนี้ก็มาแล้วล่ะ เลขฝัน
ครับผม
แต่ว่าสายทหารนี่ต้องรออีกก่อน
ครับผม
มันจังสิ
โดยส่วนมากแล้วเพิ่นสิมาจะช่วงประมาณวันที่เท่าไหร่ จักมื้อหลังเลขออกที่เพิ่นเลขเพิ่นมาน่ะ
โอ้ย จะประมาณ 4-5 มื้อนี่ล่ะ คือ
จัก 4-5 มื้อ
บ่เกิน 10 มื้อดอก
โอ้ โอ้ บ่เกิน 10 มื้อเนาะ
นี่ล่ะ
ก็สิได้มา
ได้มา
เฮาก็สิมาจับคู่กันกับไอ้เลขคำนวณของเฮาอีกทีหนึ่ง
แม่น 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 แม่น
ก็สิได้ตัวเน้นตัวเด่นมาวันต่อไป
แม่น
เอาข้อยก็ได้นำเจ้า 2,000 อยู่ ความหมายข้อยก็ซื้อถิ่มไว้ได้ 2,000 อยู่
เห็นบ่
ครับ แต่จะว่ามาซื้อถิ่มไว้ก็นะ ว่าจะดอกมันไปเข้ากันกับหลายหม่องนะ เขาเลขน้องภูมิ น้องภูมิก็ซื้อศูนย์ จับ 09 มันมา เขาเลขศูนย์เซียนม่วนก็เน้นล่าง 09 คือกัน
นั่น
เออ เขาเลขหลายหม่อง เขาหม่องใดเนี่ย
เซียนเมืองยา
เซียนเมืองยาเข้าบ่
เข้า
เซียนเมืองยาก็เข้ามันบ่
เซียนม่วน
เซียนม่วน
แจ้งวัฒนะ
เซียนม่วนแจ้งวัฒนะเนาะ
ครับ
เอาไปเข้าหลายหม่องหลายบ่อน แต่ว่าเพิ่นว่า เอ้า ว่างวดนี้ยายนางเข้าบ่
งวดนี้ยายนางเข้าวิ่ง
โอ้ เข้าวิ่งเนาะ แล้วให้วิ่งหยัง
ให้วิ่ง 9
ให้วิ่ง 9 ตัวเดียว
ครับ
เอาอีก
ถ้าเบิ่งสายทหารเลขวิ่งเข้ามาบาดนี้
ครับผม ครับ มันสิเข้ากันกับทางไหนเนี่ยเนาะ ค่อยมาจับ
สายทหารเลขวิ่งมา เขาจับคู่ให้เลย ปั๊บ เข้าเลยเมื่อกี้นี่
ครับ
วันนี้เขาทาสายทหารซะก่อน ทาเลขวิ่ง อันนี้เลขฝัน เลขฝันนี่สิเป็น 973
ครับ แต่ว่าเอฟซีบอกว่าตามเซียนจ่อยเด้อ เลขเซียนจ่อยเขา ฉันจะว่า โอ้ย
เข้าสองงวดแล้ว
นำมานำหาแต่ว่านี่นี่เห็นบ่พ่อ จะมันไปไส
ธุระ ธุระ ไปคำนวณ
ครับ แต่ว่าถ้าส่วนเลขคำนวณ คำนวณไว้แล้ว
คำนวณไว้แล้ว
แต่ว่าก็ต้องรอสายทหารก่อน เขาสิปล่อยทีเดียว
แม่น
เพราะว่าคันสิมา คันสิแม่นละ เจ้าคือถืกแล้วล่ะ เพราะว่าก็มาชนกัน ให้ความมั่นใจให้มันค่อยปล่อย แต่ถ้าสิปล่อยอีเหลเคขาไปโลด มันความหมายคน
แม่น แม่น
คนสิสองจิตสองใจเนาะเอ้า
แม่น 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 ถูกต้อง ถูกต้อง เพราะฉะนั้นต้องเอฟซีทุกคนก็ต้องรออีกจักหน่อย รอสายทหารมาก่อน แล้วเฮาสิมาประกอบด้วยกัน เลขกับฝัน เลขเข้าสายนั้นสายนี้มา เป็นจังไดเห็นบ่ล่ะ เฮาก็สิมาจับคู่ จังสิมาจับคู่ให้
ครับ
อันนี้มันขึ้นอยู่กับดวงไผดวงมันนี่ แต่ว่าสองงวดนี้นี่ มื้องวดนี้เข้าเต็มๆ เลขวิ่ง
เข้า
จับคู่ให้พร้อม
มีเอฟซีบางท่านบอกว่า เอ้า แม่นสายทหารของแท้บ่ซั่น เอ้า โชว์หลักฐานโน่นซั่น แท้บ่ซั่นนะครับ
แท้ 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 แท้
บ่แท้จังได๋ ไอ้เลขวิ่งเข้าทั้ง 0 ทั้ง 9 มาจับคู่เข้าอีก
2 พฤษภาเนี่ย จับคู่ให้เลขหมด
ไอ้ว่าวิ่งมานี่สุดยอดอะ
เลขวิ่งเข้าทั้งสองตัว ทั้ง 0 ทั้ง 9 แล้วมาเข้าคู่อีก เข้าจับคู่อีก
แม่น
ครับ ไอ้ว่างวดนี้ถือว่าหลายท่านหลายคนที่ตามเซียนจ่อยสายทหารอยู่นี่ก็บ่ผิดหวัง
ครับ
ดีใจนำพระเจ้าอยู่ดอก
ครับ ครับ
แต่ว่าเซียนจ่อยได้สองใบงวดนี้ก็
ได้สองใบ โอ้ ได้ลอตเตอรี่สองใบ
มันหาได้ซ้ำนั้นเนาะ ที่ว่างเลย เอา บัดนี้ก็ถือนี่ให้นะครับ ถือเลขฝันนี่นะ เออ มันเขาเจ้าสิว่าว่ามันของแท้
นี่ นี่ 16 พฤษภาเนี่ย
นี่เด้อครับ พ่อแม่พี่น้องเด้อ
เลขฝันอันนี้เด้อ เลขฝันอันนี้ ต้อง
หันมาพี่จังหน่อยนี่ เออ เนี่ย อันนี้เป็นเลขฝันเซียนจ่อยสายทหารครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565
แต่ว่า
เซียนจ่อย
เลข
ฝันเนาะ
แม่นแม่น
ฝันว่า
เลขฝัน
มีงู มีงูเลื้อยไปเนาะ เลื้อยผ่านหน้าไป เลื้อยผ่านหน้าแล้วก็เป็น ปรากฏเป็นผู้หญิง
เออ
ปรากฏเป็นผู้หญิง ปรากฏเป็นผู้หญิงเรียบร้อยแล้วก็บอกเลข ก็แต่ว่าบ่ได้เขียนให้เป็นโต
บ่ บ่ บ่
เป็นคือจัง
คือจังกระซิบใส่หู
กระซิบใส่หูเป็นแว่วๆ ช่วงนั้นเป็นเครื่องหลับเครื่องตื่นบ่ก็บ่จักคือกัน
แม่น ประมาณนั้นล่ะ คือไผก็เคยฝันตัว นั่นล่ะ เป็นจังซั่นล่ะ
ฝันคือบ่ฝันมัน
เออ เออ นั่นล่ะ
แต่ที่แน่ๆ มันได้เลขมาเด้ เนาะ ก็เลยเอามานำเสนอก่อน กะเทียเอฟซีเพิ่นเอาไปเสี่ยง
ครับ ครับ
กะเทียมีโอกาสได้โชคได้ชัยนำกันวันต่อไป
แม่น แม่น แม่น
กินข้าวกินน้ำไปนั่น ผมมากวนแต่เช้า ท่านกินข้าวกินน้ำไป
ยัง จักหน่อยนี่ล่ะ
โอ้ จักหน่อยเขาจะกิน
เดี๋ยวนี่ก็กินละ
แล้วคันสมมุติว่าเซียนจ่อยสิตัดเล่น สิตัดจังไดแน่นี่
โอ้ย ตัดมา 9 จังซี่ อ้าว
แม่นตัวมันติ
แม่นตัว เฮาก็สับเอาตัว 7 ก็มาเข้ามาแล้วนี่ เฮาก็สับหกประตูเลยนี่ใส่เลย
ครับ
พู้นนะ ตามสูตร
ครับ
แต่เก่า
ฮะ ส่ำนี้ตัวก็ถือว่าชัดเจนเนาะ
ครับผม
ถือว่าชัดเจน จังได๋ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งในส่วนตัวเลขของเซียนจ่อยสายทหาร ก็คือเลขฝันก่อนก็ให้ 973 ชอบกะจัด ขัดกะผ่านครับพ่อพี่น้องครับ ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้น ก็มาตามใจเอฟซี เอฟซีบอกให้มาตามให้ก็ได้มาตามให้ ตามตัวเลขเซียนจ่อยสายทหาร แต่ว่าก็เป็นที่น่าประทับใจอยู่ครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าบ่ผิดหวัง ในส่วนตัวเลขของเซียนจ่อยสายทหารมันต่อไป แต่ว่างวดสิมานี่เลขเพิ่นยังบ่ได้มานะครับ สายทหารยังบ่ออกมา แต่ว่าเลขคำนวณไว้แล้ว เลขฝันก็ฝันให้แล้ว แต่ว่ารอจับสองทางมาใส่กันเพื่อสิเน้นย้ำ คือปล่อยคลิปเดียวจบ
แม่น
เนาะ ปล่อยคลิปเดียวได้ตัวเน้นเลยทันที คือจั่งงวดบางหนึ่งหั่น
แม่น
งวดบางหนึ่งก็ปล่อยคลิปเดียวจบเลย
จบเลย
นะ
อันนี้ถ่าอีกเทื่อนึง ถ่าเลขวิ่งมาก่อน
ครับ
อันนี้เพื่อเพิ่นมาติดตามมาถามซื่อๆ อันนี้เอฟซีเพิ่นต้องการว่าเป็นจังได๋คือเข้าคักแท้
ครับ
09 จังซี่นะ เพิ่นก็เลยติดตามให้บาดนี้
ครับ
ครับ
บาดนี้เฮาก็เลยถ่าสาย ถ่าเลขวิ่งมา บาดนี้เฮาก็สิจวดเลยบาดนี้ ครับ เทื่อเดียวจบนะ
จวดบาดเดียวเลยเนาะ
ครับ
อ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้
ค่ะพี่น้องคะ นี่ก็เป็นแนวทางจากเซียนจ่อยเนาะค่ะเนาะ เป็นตัวเลขความฝันนะคะ เอามาก่อนนะคะ แต่เลขตัวที่ว่าของสายทหารนี่ยังมาบ่ทันฮอดเนาะค่ะเนาะ ยังบ่มาเนาะค่ะเนาะ ก็เอาเลขความฝันไปก่อนนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้เอาไปพิจารณาค่ะพี่น้องคะ มักกะจัดนะคะ ขัดกะผ่านเนาะค่ะเนาะ บ่มักกะปล่อยผ่านได้เลยเนาะค่ะ วิเคราะห์ดีๆ นะคะ ก่อนการลงทุน ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางแค่นั้นค่ะพี่น้องคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ ว่าทางช่องจะพาพี่น้องเอฟซีเฮาไปติดตามแนวทางทางใดอีกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จะได้บ่พลาดแนวการแจ้งเตือนของทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ